สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมเจ้าคนทำครัว Channel ครับผม นี่ครับอยู่กับผมครับผมเชฟนมแล้วก็เชฟดาวครับนี่ครับ เชฟดาวกำลังแกะดอกไม้ครับมื้อนี้ครับ เตรียมไว้แต่งจานครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาลงคลิปไปเที่ยวมาเลยครับพี่น้อง เห็นเป็ดคืออยากเป็ดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเฮ็ดเมนูเป็ดกันครับวันนี้เป็ดเป็ด เมนูเป็ดเป็ดกันครับ รอติดตามชมนะครับพ่อพี่น้องลองเสียวเป็ดมายังครับนี่ครับ เรามีเป็ด เป็นอกเป็ดนี่พี่น้อง แล้วมื้อนี้เราเสียวอกเป็ดมาทำซูชิผู้ใดว่าเป็ดเฮ็ดซูชิบ่ได้ก็รอติดตามชมครับว่าเราเสียวมาเฮ็ดหยังครับผม รอติดตามชมครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับฝีมือเชฟดาวครับ เชฟดาวแกะ สลักครับแกะสลักครับนี่ครับกำลังแกะอยู่ครับ บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อพี่น้องนี่ครับแกะอยู่บ่เซาครับนี่ครับ แกะดอกกุหลาบไว้แต่งจานครับ เพื่อความสวยงามครับผม บ่มีเฮ็ดแต่ซูชิได้อย่างเดียวครับ ของแต่งจานก็ต้องทำได้ครับผม ครับ ก่อนที่ไปชมคลิปครับ <coughs> เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งของแปลกอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาไปดู เชฟปั่นครับเชฟสั่งเขาครับ เดี๋ยวสองเชฟเขาจะมีเฮ็ดหยังอยู่ครับมีสอนกันหรือจังไดเนี่ยเดี๋ยวพาไปจอบเบิ่งสองเชฟ ว่าเฮ็ดหยังอยู่ครับพี่น้องไปกันเลยครับ มาแล้วครับเชฟต้นครับเชฟต้นคนวังหินแดงมาแล้วพี่น้องนี่ครับบ่เลยบ่เคยเห็นครับ โบกมือดักกวักมือเรียกลูกหลานมาเบิ่งนะครับเด้อมาดูของแปลกเราจะปล่อยของกันอีกแล้ววันนี้ครับ นี่ครับเชฟต้นได้เป็ดมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับเป็ด นี่ครับ อกเป็ด นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ จากเป็ดเป็นแพ็คแบบนี้ครับแล้วเราก็ไปต้มกันครับ ตุ๋นแล้วก็มาทอดครับนี่ครับได้แบบนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะให้เชฟวังหินแดงเขาเลยครับเชฟมือปีศาจ เชฟปั่นเชฟสั่งครับเชฟต้นคนวังหินแดง ห่อให้พ่อพี่น้องเบิ่งครับนี่ ผู้ใดว่าเป็ดเฮ็ดซูชิบ่ได้ เชื่อว่าเชฟต้น
เช่นเลยครับผม
นี่ครับเดี๋ยวเชฟต้นเนี่ยในเบิ่งครับนี่ครับ เชฟบ่ได้เก่งบ่ได้ไสนะครับเชฟต้นนี่ก็บ่ได้เก่งบ่ได้ไสครับแต่ว่าเฮ็ดได้ ครับ แม่นบ่เชฟต้น
ครับผม
เฮ็ดงานมาจักปีครับเชฟต้น
เฮ็ดงาน
ฮะบ่ไล่เอาตอนไปกินเหล้าแล้วก็นอนหลับในเวลางานครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้เชฟต้น ห่อยเบิ่งจักหนึ่งเมนูครับให้พ่อแม่พี่น้องมันต้องสร้าง FC มันต้องสร้างครับ FC ม30นะครับ ผู้ใดจะเป็น FC เชฟต้นคนวังหินแดงแล้วก็เชฟนนท์คนยองเบาครับนี่ครับเชฟต้นโอ้ยเชฟนนท์ไปเอาเห็ดมาให้ครับพี่น้อง ยังบ่ลืมนี่ครับเห็ดนางฟ้าครับเห็ดนางฟ้า <laughs> เห็ดนางฟ้าเชฟนนท์ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อพี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ได้เป็ดมาแล้วครับเป็ดนะครับเดี๋ยววันนี้ให้เชฟต้นหอยดูครับ นะครับนำทีมโดยเชฟต้นคนวังหินแดงครับ มาถามเบิ่งครับลูกหลานมันต้องสร้างเขาสิห่อเป็ดให้เบิ่งครับ ใครบอกว่าเป็ดทำซูชิไม่ได้ครับ เดี๋ยวเชฟต้นเชฟให้เบิ่งครับพี่น้อง วันนี้มีเวลาอย่างเดียวเด้อครับเด้อ
ไม่อยู่ไทยคนเลยครับ
นี่ครับ
อยู่ไทยเป็นมาดับตัว
พูดแล้ว ค่าลมคมคายครับ นี่ครับเบิ่งวิธีการครับ นี่ครับ ใส่งาเข้าไปครับ <coughs> เชฟต้นใส่งาครับ ใส่ซอสเป็ดครับซอสเป็ด หันมาทางนี้นะครับเชฟว่าเห็นไหมครับ นี่ครับ
ใส่ต้นหอมครับ
ใส่หอมเข้าไปครับ นี่ครับเชฟต้น เป็ดเลือกเอาที่ดีที่สุดครับเพราะคิดว่ามันจะบดแตกครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งหนามันไว้ครับ <laughs> คิดว่าจะหอมบดแตกครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะฉะนั้นต้นต้องเลือกเอาดีที่สุดครับถึงจะไม่แตกครับ นี่นะครับ วันนี้ก็กดแบบกดแขวยุ่งก้นเลยครับพี่น้องโต๊ะแตกโต๊ะแตนเลย แล้วเราก็จะได้นี่ครับ duck crispy duck roll ครับพี่น้อง ตัดครับตัดมาตองลีลาครับพี่น้อง หันมาได้มีนะครับ มือจุ่มๆบังเหมือนเลยพี่น้องเลย นี่ครับจัดใส่จานมาเลยครับ ไปพร้อมกับพี่กิริไหม จัดครับจัดหันมานี้เลยครับกรุณาอย่าหันดากมาครับหันเป็ดมาให้ดูครับ นี่ครับดูครับ เบิ่งครับฝีมือเซฟลูกเซฟหลานครับ เซฟสร้างครับเซฟปั้นครับ เซฟต้นคนวังหินแดงครับนี่ครับเป็ดครับพี่น้อง นี่ครับ จากเซฟต้นครับ ดูครับเซฟต้นโอ้เลยครับ
ทำมาหักเลยครับ
โอ้แล้ว โอ้ เซฟต้นวะเอาจะคำมาครับ คำว่าหักเลยครับผมว่ายันแต่ว่าคำว่าหักเนี่ยถิ่มใสทนละพี่น้องเอ้ย ที่ครับมาดูครับ นี่ครับเป็ด crispy duck ครับโดยเชฟต้นครับ นี่ครับเราจะมาดูอีกเชฟหนึ่งครับเชฟดาวครับนี่ครับ นี่ครับ เชฟดาวเนี่ยเป็นเชฟ ปั่นคือกันครับทั้งบีบทั้งปั่นนะครับ <laughs> ทั้งขันทั้งบีบทั้งขันนะครับเชฟสั่งครับ ขันมากับมือเฮ้ยปั้นมากับมือ <laughs> ครับ หันไปทางหลังครับเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องหันไปทางหลัง บักเชฟต้นรักกินเป็ดเบิร์นะครับพี่น้องโอ้โหล่ะ โอ้ย นี่ครับมาดูเชฟดาวปั้นนี่กันเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่กิริสวยๆครับผมดูครับ เพื่อน มา <laughs> ดีครับ ดูครับ เราปั้นก็ปั้นกันจริงๆครับไม่ใช่ใช้ตัวแทนครับไม่ใช่เหมือนบางคนครับ ปั้นดีๆได้พี่น้องครับ ดูครับ นี่ครับ อันนี้เป็นนิกิรินิกครับพี่น้อง ดูครับ ไอ้ว่าผู้หญิงเฮ็ดซูชิบ่ได้ครับ ผู้หญิงไม่ได้มีทำรูปอย่างเดียวนะครับเฮ็ดซูชิก็ได้พูดแล้ว อย่าบีบคั้นสันหลาย <laughs> ให้มาต้น โอ้ยเซฟต้น เซฟต้นหัวขวนพี่น้องเอ้ย หายไปทาง ติดเหล่านะครับ เบือ ดูครับดูวิธีการปั้นครับ นี่ครับ เบิ้งพี่น้องดูนะครับ ปลาไม่ได้ปลาสดๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้เชฟดาวจัดจานครับเชฟ นี่ครับผู้ใดสนใจครับสนจิตสนใจครับแวะเวียนไปได้ครับ ฮิคารุจะเป็นนิฟิวชั่นลาดกระบังครับ ท่านใดที่อยู่แอลเบเนียครับสนจิตสนใจครับ อยากลองริมลองอาหารญี่ปุ่นก็แวะมาได้ครับชูชิโคครับผม แอลเบเนีย หรือว่า FC ท่านใดอยู่โคโซโวก็แวะไปได้ครับ ชูชิโคแอลเบเนียชูชิโคโคโซโวครับผม นี่ครับเรามีบริการครับ นี่เป็นเป็ดครับผมเป็ดนี่ครับ duck roll ครับ crispy duck เบิ้งพ่อแม่น้อง ดูครับดู ดูครับพี่น้อง นี่ครับ crispy duck หลังจากไปเที่ยวสวนมาแล้วก็อยากกินเป็ด นี่กินเป็ดในสวนไม่ได้แล้วก็มากินเป็ดในร้านครับ <laughs> เก็บต้นเห็นเป็ดบ่ได้ครับ ถือมีดแล่นน้ำก้นหลด นี่ครับ บอกไม่เอา นี่ครับ สวยๆจากเชฟดาวครับ โอ้โห ซูชิสวยๆไปแล้วครับเสิร์ฟครับ นี่ครับ นี่ครับเชฟต้นของเราครับเชฟต้นห่อเป็ด ตอนนี้เชฟต้นรักกินเป็ดครับเต็มปากพี่น้องหลังจากห่อแล้วครับหลักฐานเต็มเลย เอาผู้ใดมักเชฟต้นก็อย่าลืมนะครับคือเก่าแล้วครับเชฟต้นกด2เชฟนนท์กด1ฮะ เป็นกำลังใจให้เชฟบ้านเฮาครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม